เอ้ยมือสิบแล้วไอ้ตามันบอกปลาหน่อยก่อน มือมันคำละมือให้ไปโรงเรียนเศร้า สวยมาซา
รถติด
มึงตื่นสวยเนาะ มือเนียวไว้ล่ำประจามือเนียนหยุดจ้า
มาจากโมงนี่
ลังสิตคณะภูอ๋อ สรุปจ่ายยัง ยังเลยครับ ติดต่อไม่ได้ครับ ป้าแอนพรุ่งนี้จะไปรับน้องโตเกียวนะครับ เป็นช่วงหลังเที่ยงนะครับ ป้าเจ๋วอยู่นี่บอก
วันนี้วันที่ยี่สิบแปด
แฝดโตเกียว
ฮัลโหลค่ะ พี่แอนรับบ่ทัน
โอ้อันมื่นสิไปรับโตเกียวเด้อหลังเที่ยงเที่ยงนี่ล่ะพอดีว่าอยู่กรุงเทพแล้วนะ
อ๋ออ๋ออันโทษพี่พี่แอนชาร์จแบตไว้ได้เมื่อ
รับไปเล่น ดูยูเอ็นบอมืออื่นหลังเที่ยง
มื้ออื่นหลังเที่ยงอยู่โตเกียวแม่นบ่
แม่ในตาไปโรงเรียนนะเนาะ
มื้ออื่นมาโตเกียวเนาะ อ๋ออ๋ออ๋อแม่น
ในตาจะสิในตาจะสิไปรับยุงเนี่ยเอาดอกขันมานั่นนะไปหากินนะไปหาเล่นมาหมองนี่นะจะสิไปส่งไปเนี่ย
พี่ก็ อ๋อแต่ว่ามื้อนี้แม่เพิ่นก็อยู่เด้อันมื้ออื่นคือว่าไปขึ้นเวทีบ่
ไปบ่น่าจะบ่ได้ไปมื้อฮื้อสิได้ไป
มื้อบ่
บ่รู้คือกัน
อืมบิลองถามแพรวเบิ่งบ่บ่รู้ว่ามื้ออื่นพาไปขึ้นเวทีบ่นะ แต่แต่ว่าโตเกียวน่ะอยู่อยู่
อ๋อ
มื้อนี้อันไอ้แพรวก็อยู่เด้
อ๋อ
จ้ะ
เมื่อนี่มันคำแล้วเขาเรียกว่าเดี๋ยวเพิ่นไปโรงเรียนแต่ไปรับมันก็สิคำ มันสองทุ่มแล้วเนาะนอกนอกจากนี้เป็นบอกในตากระได
จ้ะ แม่น
อืม
ได
โอเคจ้าแจ้งแจ้งไว้ก่อนเด้อ
้ จ้าจ้าจ้าโอเค
ประมาณนี้จ้าจ้าจ้า
จ้าจ้าจ้า
โทรบอก ไปบอกแม่ไปรับบอกว่า พรุ่งนี้ลูกจะไปขึ้นเวทีที่ไหนจ๊ะ เอามือเขามีงานอยู่กรุงเทพ อยู่ไกลไหมจ๊ะ